สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้ คึ่นช่ายใบเขาแก่แล้วก็เหลือง เราจะมาทำสาวกันนะคะ เราก็มาดู ตรงต้นเขา ก็มันจะมีใบที่แก่ เราลอกออกเลย ลอกหรือตัด เนี่ยค่ะ ใบแก่อย่างนี้เอาทิ้งเลย ใบแก่ ใบเหลือง เอาออกเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวไว้แต่ยอด เนี่ยค่ะ คือถ้าเอาแก่ออกต้นใหม่เขาก็จะถอดยอดออกมา มันแก่มันใช้งานไม่ได้ อีกอย่าง ถ้าเราตัดเขากลัวตายเขาก็จะงอกมาใหม่ เราไม่ต้องไปเสียดายเขา เลย เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยละ ธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ ค่ะ สวยแล้วอันนี้ก็แก่ ถ้าตัวไหนแก่ เราเอาออกเลยนะคะ ตัดหรือถอนออกเลย เยอะมาก ไม่ต้องไปเสียดาย นี่ค่ะ เมล็ดนี่ก็เก็บไว้ปลูกได้นะคะ เนี่ย ที่ไว้ทำพันธุ์เนี่ย วางไว้ตรงนี้ก่อน สวยละ นี่คือที่เราทำก่อนนั้น นี่ค่ะ ยอดใหม่เขาก็จะแตกออกมา เนี่ยค่ะ ยอดใหม่เขาก็จะแตกออกมาแล้วก็ เอาไว้ปั่น เอาไว้ทำยำทำแกงได้หมด เขาก็จะไม่ตาย ปลูกต้นเดียวอยู่ได้ตลอด สมมติเขาแก่เป็นดอกเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดออก เราไม่ต้อง เสียดาย เพราะว่า ถ้าเขา แก่เขาก็จะตายเอง ทิปดีๆนะคะจาก Soraya Aussie Station นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ